โยซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Grounded กันนะ บนเครื่อง Nintendo Switch นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นเครื่องในเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะฮะท่านผู้ชมนะ ความแรงเนี่ย ศูนย์จุดสี่ teraflop L อ่าหน้าจอ แอล ซี ดี ไอ พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์ อ่าขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะท่านผู้ชมนะแบตเตอรี่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ได้นานสูงสุด สี่ถึงหก ชั่วโมงเลยนะครับ ตูดชาร์จแบบ Type C นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง อ่าสองเทราไบต์นะสำหรับการเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บนะครับ มาคนดูเราจะไปเล่นเจ้าตัวเกม Grounded กันนะ เกมนี้นะครับเขาเปิดขายบน store แล้วนะท่านผู้ชมนะ eShop นะ ประมาณราคาประมาณอ่า สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะท่านผู้ชมนะเออลิงก์ซื้อก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยคนดูเด้อมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ นี่เกมนี้ก็ run ได้ประมาณ สามสิบ frame rate นะตัวเครื่องเนี่ยนะครับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะมือหนึ่งประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับส่วนมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ สามถึงสี่พัน บาทเนาะเฮ้ยเจ้าหุ่นยนต์เป็นอะไรอ่ะ โอเคนำซูเปอร์ ชิปมาคืนเบิร์กเอลใช้รอทราย ในร้านค้าไอในร้านวิทยาศาสตร์โอเคแอบดูมีสิ่งมีชีวิตคืออะไรวะ
Having a little peek.
อ๋อ กด X ใช่ไหม อ๋อเราต้องกลับออกไปเหรอแม่งกลับฝั่งไหนวะ <laughs> ลืมไปหมดเลย กลับที่เดิมเหรอตรงนี้หรือเปล่าเออ
This place is getting pinker by the minute.
นี่ทางนี้ทางนี้ โอเคกลับขึ้นไปทางเดิมนะฮะ หืม เหมือนมันเราให้เหมือนเหมือนเหมือนมันให้คุยกับเบิร์กก่อนเหรอหรือยังไง โอเค เรากลับไปคุยกับเบิร์กก่อนนะ <laughs> ก็คือหุ่นยนต์นะครับ ไม่ใช่คุยกับเบิร์กวันที่ร้านนะตรงนี้ก่อนโอเค ภารกิจวิทยาศาสตร์อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบ อ๋อสถานีตีเหล็ก ให้ทำอะไรวะ โอเคให้ซื้อพวกนี้เหรอ ทำอาหารหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าเขาเรียกว่าซื้อซื้อคู่มือนะ ซื้อเขาเรียกว่าอะไรซื้อความรู้เออเมื่อกี้นี้นะฮะอันนี้ภารกิจเบิก โอเค ทีนี้ก็ไปจุดนู้นนะครับต่อดู quest ก่อนนี้ นี่มันมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่เนี่ย แอบดูสิ่งมีชีวิตอ่ะต้องไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ไปไม่ได้ผิดทาง ไป Very good แอบดูได้ไหม โอเค ต้องไปฝั่งนู้นนะฮะท่านผู้ชมนะ กระโดดกลับไปครับ เฮ้ย นี่มันเหมือนมีอะไรมุดอยู่ใต้ดินเลยอะ หนอนเหรอหรืออะไรด้วงเหรอ ใช่ไหมน่าจะเป็นด้วงนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันนะครับ ฟ้าบซูมดูฮะ หกร้อย หกร้อยเมตรเลยเหรอ หัวลายเฮก แต่ว่าเราต้องขึ้นที่สูงหรือเปล่า แป๊บนึงนะผมขึ้นไปด้านบนก่อน อาหารมาแล้ว โอ้ตรงนู้นยังมีอีกเหรอวะโซนนู้นน่ะ กูดบอย อืม หกร้อยกว่าเมตรเลยนั่นน่ะ ไป กระโดดแรงนี่เลือดแตกเลยนะคนดูนะ เนี่ยแมลงเต่าทองผมยังไม่เคยสู้กับมันเลยนะแมลงเต่าทองเนี่ย โอ้คิดผิดหรือเปล่าวะกู มาดิ เอื้อ นี่นี่ นี่นี่นี่ เอื้อโหหนีดีกว่าว่ะแมลงเต่าทองแม่งโหด <laughs> หนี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  โหดเกินอย่างทึกเลยแมลงเต่าทอง เดี๋ยว ใช้ยาก่อนนะคนดูนะ ลิงก์ก่อนนะครับ อืม อันนั้นน้ำโอเค น่าจะสู้ยากนะเมื่อกี้นี่แมลงเต่าทองนะแต่ถ้าผมสู้ได้น่าจะน่าได้เก็บของเยอะอยู่นะฮะ ไป ไปเดินสำรวจก่อนนะครับหกร้อยกว่าเมตรนะเราต้อง ไปแถวนั้นเฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แมงมุมป่ะ แมลงเต่าทองมาดี แมลงเต่าทองมันโหดมากเลยนะแต่ว่าถ้าเราไม่ทำร้ายมันมันก็ไม่ทำร้ายเรานะครับคนดูนะ แถวนี้แมลงเต่าทองเยอะว่ะ เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะลืมบอกนะคนดู โอ้ เดี๋ยวอันนี้ผมต้องมาตัดแล้วนี่อย่างงี้ ใบนี้ผมไม่เคยเห็นเลย เฮ้ยเอาหูแมลงอะไรวะ เฮ้ยติดพิษติดพิษได้เลยนะเนี่ย โอ้ไม่สู้ไม่สู้ เอาหอกมาใช้ก่อน ต้องอย่าบอกนะว่าต้องว่ายน้ำไป มีปลาเปล่าวะตรงนี้ โอ้อันตรายจัดบอกเลย อันตรายมากคนดู ผมคิดว่าน่าจะมีปลานะ โอเค ไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปฝั่งนู้นดีกว่านะฮะคนดู วู้ฮู้ อุ้ย อุ๊บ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  กระโดดกระโดดกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นยังไงเฮ้ย เราเห็นเงาอะ เหมือนเห็นเงาปลาเลยอะ เนี่ย ตัวอะไรวะ เฮ้ยลงไปดูดีๆดิ เฮ้ยอ๋อแมลง แมลงเหรอหรืออะไร อืมไหลน้ำไหลน้ำอ๋อไหลน้ำโอเค อ่าไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงคนดูเดี๋ยวแตก
Nice snooter, dude.
ดมกลิ่นนี่เก่งมากนะเพื่อน เก็บอาหารแบบนี้ก่อนนะครับ เห็ดเยอะ จริงๆเราไปทำอาหารได้นะท่านผู้ชมนะ คนพบ ค้นพบผื่นเหรอ ตัวอะไรอะ มอดอ๋อโอเค อุ๊ย กระโดดดีๆครับตรงนี้ผมกระโดดขึ้นเอาดีกว่านะอย่างเงี้ย ไม่น่าเสี่ยงนะถ้าเราเดินอย่างเงี้ย โคเวอร์เอ้ยเอา พวกไรน้ำมันจะทำร้ายเราได้นะอย่างนี้ นะผมเปลี่ยนก่อนเป็นที่ตัดนะตรงนี้ สวย ไหน เก็บไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้ผมดูกระเป๋าก่อนนะ ช่องเก็บของโอเค อ่า น่าจะเก็บไปเยอะอยู่นะครับ ประดิษฐ์ก่อนดิ อ๋อที่ติดไรโอเค มันเป็นกับดักนี่ใช่ไหมอันนี้ อ๋อนี่เราได้เรียนมาอยู่นะที่จริงเราควรสร้างบ้านไว้ด้วยนะอันนี้จริงๆมีชุดเกราะป้องกันนี้กระบองมอด ชิ้นส่วนมดแดงสองสี่อัน ชิ้นส่วนมดแดงเหรออ๋อแสดงว่าเราควรเอาไปวิจัยนะชิ้นส่วนมดแดงที่เราได้มานะครับ ดูกันดิช่องเก็บของนี่ มดแดงอยู่นี่นี่ชิ้นส่วนมดแดงโอเค จะได้คราฟเป็นดาบได้นะท่านผู้ชมนะ โอ้ว่ายน้ำยาวเลยว่ะตรงนี้โดดไปดีกว่า เดี๋ยวเผื่อเจอแบบพวกมอดพวกอะไรใต้น้ำนะ มันจะได้แบบ อื้อ ว่ายน้ำไปคนดูไม่เป็นไร เราคงโดนทีเดียวไม่ตุยหรอกมั้ง นี่ใบไม้อะไรอ่ะ โอเคตัดไม่ขาดหรอกใบไม้นี่ อ่าเราเดินมาถึงนี่แล้วนะ นี่โอ้มี มีพลั่วใครเนี่ยพลั่วทำสวนใครเนี่ยแถวนี้ ส่องดูก่อน โอเค แอบดูสิ่งมีชีวิตโอ้โหตรงนี้แบบมืดจัดๆเลยนะเนี่ย อ่ามันคืออะไรอ่ะ อ๋อนี่กรรไกรเหรอ การปีนแนวพุ่มไม้โอเคหุ้ย อะไรอ่ะ เบอร์รี่ สับเบอร์รี่ก่อนคนดู โอ้ได้ผลเบอร์รี่นี่ก้อนเบอร์รี่เก็บไว้ครับคนดูเอาไว้วิจัยนะ ในนี้มันมืดนะครับคนดู ฟับ แอบดูสิ่งมีชีวิตอืม โอเคกำลังบันทึกนะฮะตอนนี้ การปีนแนวพุ่มไม้ใช่ไหมปีนไปทำไมวะ อ๋อเบอร์รี่แถวนี้เต็มเลยนี่คนดู ฮ่า very good อุ้ยตรงนั้นมีมีอะไรอ่ะ มันคือสายแล้วสายไฟนี่หว่าคนดูนะ อืม จะขึ้นยังไงเนาะอย่างนี้ เดินไปสำรวจดูก่อนนะครับนี่ผลเบอร์รี่เต็มเลยนะคนดูนะ ไม่น่าจะกินได้นะผลเบอร์รี่เนี่ยใช่ไหม เศษเบอร์รี่ ต้องไปวิเคราะห์ก่อนนะฮะเอาไปวิเคราะห์ก่อน สับก่อน มันมืดด้วยแหละในนี้ นี่ผลเบอร์รี่หกก้อนครับ ปีนได้เหรอสายไฟพวกนี้ไม่ได้คนดู อืม ผมไปแอบดูสิ่งมีชีวิตก่อนนะอย่างนั้น อ่า โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ในการนับสำหรับตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะท่านผู้ชมนะเออก็เล่นได้นะครับตามที่ทุกคนเห็นเลยนะถือว่าโอเคเลยนะสำหรับเจ้าตัวอ่าเกมนี้นะครับสำหรับใครที่อยากไปซื้อมาเล่นก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า